สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของสำนักงานลูกเสือแห่งชาติค่ะ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา นายองอาจวงศ์ประยูร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน สำนักงานลูกเสือแห่งชาติ หรือสลช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายวรัตน์พฤกษาทวีกุล รองปลัดกระทรวงศึกษาธิการ และเลขาธิการสำนักงานลูกเสือแห่งชาติพร้อมทั้งข้าราชการบุคลากรของสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ครู นักเรียนและประชาชน เข้าร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน พร้อมเครื่องอัฐบริขาร และได้ร่วมกันถวายปัจจัยในครั้งนี้เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น เก้าแสนสองหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบแปด บาท สิบสอง สตางค์ ณ วัดช่องลมพระอารามหลวง อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี เวลาต่อมารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ตรวจเยี่ยมสำนักงานค่ายหลวงบ้านไร่ และเดินเยี่ยมในพื้นที่โดยรอบ พร้อมทั้งให้คำปรึกษาและรับฟังปัญหาเพื่อเร่งแก้ไขอีกด้วยค่ะ ณ ค่ายหลวงบ้านไร่ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี